กูยังไม่เล่นเลย <laughs> กูยังไม่ได้เล่นเลย มึงเอาไปเล่นได้ยังไง ก็ไม่ได้เห่อนะ ของกูด้วย ที่สำคัญของกูค่ะ อืม กูยังไม่ได้เล่นเลย อีเจ อีเจ นับหนึ่งถึงสามถ้าไม่ลุก อีบูรพา ได้ไปอยู่ในกองขยะ อันเลิศล้ำแน่นอน หนึ่งหนึ่งสองโอ้โหกูยังไม่เล่นเลย <laughs> กูยังไม่ได้เล่นเลย มึงเอาไปเล่นได้ยังไง
ก็เห็นไว้ไม่เห็นใส่สักทีอ่ะ ชอบซื้อมาแล้วก็วางทิ้งไว้เป็นโรคอะไรฮะ ถามจริงเถอะจะให้ลาขึ้นหรือยังไง
มันไม่ขึ้นหรอก กูจะเล่นตอนไหนก็ได้มันเรื่องของกู
เอาไป
แล้วกูจะบอกอะไรให้ว่ามึงอ่ะ ติดผิดข้าง
ถูกแล้ว
ผิด
ถูกแล้ว
ผิด
เอาไปเอา
ไม่สวยก็ทำใจหน่อยนะ
สวยค่ะ
โอ้โหผิดข้างกว่าเดิมอีก
มันถูกแล้วนี่หูมันเนี่ย
มึงต้องหันแบบนี้ เนี่ยอุ้ย
อ๋อโอเค
อีแก่
เอาใหม่
อันนี้เขาเรียกว่ากวงใช่ไหม
ใช่ใจเป็นกวาง
กวาง กวางซอมบี้เลยไอ้สัส
กวางติดโลก
มาแล้วเนี่ย
ข้ามสายพันธุ์โทษที โอ้ยน้อยไม่นอนชอบมารบกวน
มันเปลืองทาน
มันไม่เปลืองหรอกเราเปลี่ยนให้ไหม
ขอกูบ้างยังเวลาจะเอาของคนอื่นไปใช้หัดขอมั่งมารยาทอะมีไหม
ซื้อมาแล้วก็ไม่ค่อยชอบใช้เป็นบ้าเลยซื้อมาแล้วก็มาวางไว้
เอามันก็เรื่องของกู กูวางไว้มึงก็ไม่มีสิทธิ์เอาไปเล่น
มี
มีได้ไง
ตั้งแต่ถ้าถ้าถ้าซื้อมาแล้วไม่วางหนึ่งวันขึ้นไป คือไม่มีเจ้าของค่ะ คือคือหล่อนไม่ได้ใช้ค่ะ ไม่ต้องถามว่าจะใส่วันนั้นไม่ค่ะ ซื้อมาแล้วต้องใส่เลยค่ะ อะไรก็ตามที่หล่อนวางไว้ไม่ได้ใช้เกินมากกว่าหนึ่งวันหรือยี่สิบสี่ชั่วโมงขึ้นไปอ่ะของฉันละค่ะไม่ใช่ของเธอหรอก
มึงมึงไปเอามาตรการนี้จากไหน
สกาฉันเองค่ะ มันถือว่าไม่มีเจ้าของฉันครอบครองโดยปรปักษ์
บอลปะ
คือหนึ่งวันมันมียี่สิบสี่ชั่วโมงหล่อนไม่ ถ้าหล่อนซื้อมาแล้ว หล่อนไม่ครอบครองภายในยี่สิบสี่ชั่วโมงมันก็คือไม่มีเจ้าของแล้ว มองอะไร
สัตว์เอ้ย
โอ้ยไอ้นี่ก็ไม่ใช้แล้ว ไม่มีคนเอา ฉันก็เอา
มึงอย่าไปทำข้างอย่างนี้ข้างนอกกับใครนะเขาด่ามึงนะเขาด่าว่ามึงเป็นโจรนะ
ยืมค่ะ ยืมนานหน่อย
ก็เหมือนหนูแล้วยังทำตัวเหมือนหนูได้
เหมือนเธอเลย
จุ๊บๆกันดิบ๊ายบาย เซ็กซี่สิอุ้ยผู้ชายมาอุ้ยผู้ชายลามโตมากเลย
อะไร อู้